สวัสดีครับ นี่พวกผม รายการ อะไรนะเพื่อน ไม่
รายการอะไรคบเด็กสร้างบ้าน
ไม่ใช่
คบเด็กสร้างหนำคบเด็กสร้างหนำ
นำเลยวะ
อ้าวไม่รู้จักหนำอะไรเหี้ย
หนำ
อะไรวะมันคืออะไร
โตชอบไปอยู่หนำนี่ว่า
เอาแล้วศัพท์ใหม่ได้เกิดกำเนิดขึ้นแล้ว
คบเด็กสร้างหนำไม่เหี้ย คบใครเข้าไปเจเด็กสร้างหนำไม่เหี้ย
นี่เรามาอยู่
ไม่ไม่สร้าง
วันนี้เรามาอยู่กับ แขกผู้มีเกียรติของเรานะครับ <laughs> ในออนวันนี้ แซลมอน <laughs> ได้กลับเข้าสู่แคนสุภาษิตดังเดิมนะครับ นึกอยากอยู่แคนใหม่ได้เพียง2 วัน
ใครทำเรื่องครับใครทำเรื่องใครทำเรื่องครับ
ไม่มีใครทำเรื่องครับ
สุภาษิตเปลี่ยนนี่ด้วยนี่หว่าเปลี่ยนตามแคนนะ
หัวแคนต้อง รอหัวแคนกลับครับถึงจะได้กลับหมด
ใครทำเรื่องล่ะไอ้ควายอยู่นิ่งๆไม่เป็นไง
อยู่นิ่งตลอดเถอะเพื่อนขอร้องเถอะ
เนี่ยวันนี้กูไปเล่นกับแปดเอ้ยกูไปเล่นกับเมด8 คนเลยเหี้ยลุมกู กูเห็นไม่มีอะไรเกิด้ขึ้นเลยเนี่ย
โอ เมดมันอันนี้ขี้ฟ้อง
ไม่หรอกไอ้นั่นไง
โอ้วันนั้นเพิ่งวิจารณ์ไปไม่ใช่เหรอวิจารณ์เมดวันนั้นนี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้อะไร
คลิปก่อนไม่ใช่เหรอ
ทำไมกูวิจารณ์ในสัตว์
ไม่ต้องง้อแล้วนาวีปรากฏว่านาวีกลัวแคนเมดเฉยเลยโถ ไม่ต้องไม่ตามไม่กลับแล้ว นี่มัน login ในหมวดเลยดีเนี่ย
เนี่ยมึงก็เปลี่ยนชื่อสุภาษิตเป็นอย่างอื่นก็ได้เหี้ยอยู่แค่นี้ก็ได้
นาวี 2 เนี่ย เติมสัก 300 เปิดสัก300 เปลี่ยนที่แคนด่าแม่งเลยดีกว่า
เมดกากก็ได้เงี้ยเออเหี้ย เปลี่ยนเมดกากสัตว์
<laughs> ไม่ทราบว่าคุณเจมีอะไรความเห็นเกี่ยวกับเรื่องแคนเมดไหมครับ
เออไม่มี
เหมือนจะเป็นอันธพาลของ <laughs> กูเห็นเมื่อไม่ไม่เมื่อ
เหมือนจะเป็นคลองเซิร์ฟแล้วครับไหนๆก็เจอ
ไม่ไม่ เมื่อกี้กูไปเล่นเนี่ยกูไปเล่นที่มี mage อยู่8 คนดิมนู้เฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
mage 8 คนอีก6 คนมั้งแล้วก็ดารากะแล้วก็รีเบิร์ดด้วยแล้วทีนี้ มันยิงไงนั่นอ่ะกูเห็นไอ้เนี่ยไอ้มาเฟียสวอร์ดอะมันด่าแคน mage อยู่ไอ้เหี้ยไม่รู้ด่าหรืออะไรมันบอกอะไรเล่าไปแล้วเล่าอะไรเหี้ยอะไรมันพิมพ์มาห้าภาษาอังกฤษอ่ะ
ด่าแล้ววะ
HA มาสองทีเหี้ย
อ๋อไอ้คาราโอเกะ
ทีนี้ไอ้ เออที่เหี้ยที่มันจุดกลับไปสัตว์ไอ้นู่นจุดกลับมาอีกไอ้เหี้ยมันบอกเราแล้วเราแล้วไอ้เหี้ยโดนยำเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs>
มันไปพ่นเขาก่อนนะไอ้เหี้ยกูว่ามันก็ไม่ได้อะไรหรอกแค่อย่าไปหาเรื่องมันก่อนก็แค่นั้นแหละ
เอ้า login แล้วเข้าไปปุ๊บจบเกมเลยเอาเป็นว่าวันนี้ เรามาอยู่กับสวัสดีครับคุณอลิซอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์แคนเมดกันนะครับ
ผม
ตอนนี้นะครับ อะไรนะ
จะทำเหี้ยอะไร
มันคลองเซิร์ฟแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย เนี่ยเจอละ mage อีกแล้ว ดู mage 1 ตัว2 ตัว3 ตัว มินิอะไร
แต่ว่า
กำลังนับ clan mage หน้ารับเนี่ย ไม่มีแล้วมั้งเกะกะ
เดี๋ยวไปเจอกับแคนกูก็ได้มาไอ้สัตว์เยอะกว่าน่ะ
อุ้ย เพียบเลยอุ้ยเต็มเลย อุ้ยเฮ้ยมันคลองเซิร์ฟปะวะเดี๋ยวนี้ลูซงลูซี่เนี่ยดูดิ นะเพื่อน
รู้
คุณเจคิดมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
คอมเมนต์
เจ๊บอกงั้นๆแหละยุบได้หมด
เนี่ยโต้เอาเปล่าไอ้สัตว์เอาจริงเนี่ยไอ้เหี้ย เปลี่ยนชื่อแคนจบ ต้องไปตามด้วยไอ้เหี้ย
เออว่ะ
เสียเวลา
เมด เมดเนี่ย มันเราเปลี่ยนตัวอักษรพิเศษของมันซะแค่นั้นแหละเมดเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกันเมดเหมือนกัน <laughs> โดนเขาด่าตายเลยใช่ไหมคงด่าเพียบเลยใช่ดิ แล้วก็เอาชื่อเมดเมดอย่างนี้เลย แล้วเราก็ เอาอะไรนะรูปแคนเหมือนกันเด้เลย เมดสองเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะ เปลี่ยนชื่อตัวละครหมดไอ้สัตว์
เปลี่ยนชื่อเป็นตามมาเลย ลูซี่กูว่าลูซี่ตาม
จบแล้ว
จบเลยสร้างกบฏเลยเนาะสมบัติเนาะ ไม่มีใครเล่นเลยวันนี้ หมอเต็งก็ ทำการตี ส่วนหมาวัดก็อะไรนะ ไปอยู่อะไรนะ ก็เปี้ยน ใช่คนนี้ เฮ้ยมันไม่เตะตัวหมูไม่ออกเหรอวะ นี่กูว่าบินอยู่คนเดียวอะดิวะ
ใช่อ่ะ หมาวัดบินอ่ะ
เออว่ะใส่มันตัวใส่ชื่ออ๋อยศมันเกินอันนั้นมันไม่รู้ยศมั้ง
ดอกฟ้า
เวลายศเกิน102มันจะเป็นหน้าเว็บมันไม่รับไม่ใช่หน้าเว็บมันจะเป็นนั้น
จะมัน แล้วทำไมวะกู107ไหนเหี้ย
มันเตะออกแล้วมันเนเทศเราแล้ว ปรากฏว่ากลัวแคนเมดโอ้โหไม่ใช่เรื่องเลย นึกว่าอยู่แล้วจะ ได้เป็นอยู่ดีๆ เออเหงาๆเลย
เดี๋ยวต้องเจอแคนนี่ ไก่ซ่า
<laughs> เมื่อมีเอ็มพอยต์ตัวไหนถึง60,000วะ
มีตัว
ถึงหรือวะ
แสนกว่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมรองไงขนาดนั้นวะ
ความสุขกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้าจะเลิกเล่นก็เอาไปขายเด็กอีกไอ้เหี้ย
ใกล้ถึงยังเนี่ย
แสนกว่าอะไรเหี้ย
ขายดี 500อ่ะ 100,000อ่ะขายไปดิ ขายเอ็มพอยต์500 ทูเนี่ย
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย ซื้อ
มึงขายสัก300ก็เอาอยู่แล้วมีคนเอาอยู่แล้ว ใส่ชุดอะไรให้หมวยดีวะเนี่ย ชุดเยอะเลือกไม่ถูก
ใครมารับอ่ะ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไอ้เหี้ย
ไม่ดู
พูดไม่ถูกนะพูดไม่ถูก ว่าตัวหมวยหลอมไอ้สัตว์เลี้ยงได้อีกรอบนึงเนี่ยแต่ว่าไม่หลอม
ตังหาย
อะไรวะเจ แน่โข่งด้วยรักเนาะ
หลาย เปิดไอ้เนี่ย
เขาออนป่ะน่ะออนอยู่นี่หว่า ไฮบิดเขาจะได้อ่านป่ะน่ะแซมมอน
อะไรไอ้สัตว์
เขาจะได้อ่านป่ะแซมมอน
ซิปอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ทราบว่าคลิปนี้มีอะไรจะฝากถึงไฮบิด1617นะครับ นะเพื่อน
ไอ้ฝากกับไม่ฝากไม่ฝาก
ไม่ฝากแน่นะ
เออไม่ฝาก
ทำไมไม่ฝากวะ
ไม่ฝาก เดี๋ยวกูไปฝากเองแหละ
ผมบอกว่าจะมาวันนี้
เดี๋ยวกูไปฝากเองแหละมึงไม่ต้องหรอก
ยังไม่มาเลย อ๋อ อ๋อ <laughs> ตีเบอร์สี่ด้วยไอ้ห่า
ใครวะ
มึงอะไร
ไอ้เหี้ยกูไปอยู่ในบัญชีดังไม้แล้วเหรอ
มึงต้องอยู่ที่ตี
เอ้า น้องเจนี่
เบอร์หนึ่งทันเบอร์สองเบอร์หนึ่งตีเบอร์หนึ่งไอ้เจว่ะเบอร์หนึ่งเจ
น้องเจนี่ไปแล้วเอ้ย เอ้ย อืม
เบอร์สองเบอร์สองใครนะเบอร์สองไอ้ทัน เบอร์สามบอยเบอร์สี่เจ
ประธานหรือเปล่า
เบอร์สี่เจไม่ใช่ <laughs> สามอีกแล้วเบอร์สี่นี่ดิเนี่ยไอ้ที่กำลังคุยเนี่ย <laughs> ส่วนผมนะครับ ได้โดนแต่งตั้งเป็นในคณะกรรมการตีนะครับ แล้วอะไรนะเป้นี่อะไรนะเป้นี่เป็นประธานตี เตอร์นี่เป็นอะไรนะ เตอร์เป็นรองประธานตี ไม่เราอยู่พรรคอะไรนะพ่ะ เตอร์ง่ายเป็นเราอยู่พรรคอะไรนะ
ฮะ
ฮะ
หาไปนึง
พักสีหัวควย
อ้าว เหี้ยลืมช้างครับช้างอกหักใหม่ๆกำลังหาหญิงอยู่ครับ เจ
เจปิดไมค์ไปแล้ว
ชะเอ้ยอีเหี้ยง่อยเราอยู่พรรคอะไรนะ
พักเลยอะ
เรียกว่าอยู่อะไรนะพรรคภูมิใจเธอเนี่ย
พักเพื่อเธอไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไปละตัดคลิปก่อน เอ้ากบโหนกกับแทงกบเนี่ยอันเดียวกันมันเนี่ยคนเดียวกันมันเนี่ย โอ้มาเหมียนนี่แคนโปไม่เอามายุ่ง ไปละ จุ๊บจุ๊บ